สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปดาวซัลโว 5 ลีกดังนะครับ รวมถึงสรุปคนจ่ายบอลมากที่สุด EP แรกนะครับสำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันพรีเมียร์ลีกอังกฤษและซีเรียอานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สรุปดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดกันก่อนเลยครับ อันดับ1ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับยิงไปแล้ว 8 ลูกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อันดับที่ 2 ร่วมมี 2 คนครับ มีซองฮองมินครับของสเปอร์ครับยิงไปแล้ว 6 ลูก และอีกคนอเล็กซานเดอร์อีซักครับของนิวคาสเซิล6 ลูก ส่วนอันดับที่ 3 ร่วมครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็จะมีจาร์ลอดบอเวนของเวสต์แฮมครับ 5 ประตู โมฮัมเหม็ดซาร่าของลิเวอร์พูล 5 ลูก และหวังอีชานนะครับของวูฟแฮมตันครับ 5 ลูก ในส่วนของคนจ่ายบอลมากสุดในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ ก็มีอันดับ 1 ร่วมครับ มี 3 คนครับ ก็มีคีแรนทิปเปียจากนิวคาสเซิล 5 ลูก แจมแมดิสันของสเปอร์ 5 ลูก เปโดเนโตนะครับของวูฟแฮมตัน 5 ลูก แล้วก็มีอันดับที่ 2 ร่วมอีก 3 คนครับ มีโมฮัมเหม็ดซาร่าจากลิเวอร์พูลครับ 4 ลูก วาเดเมียโซฟาสของเวสต์แฮมครับ 4 ลูก และโอลี่วัสกินของแอสตันวิลล่า 4 ลูก มาต่อกันที่สรุปดาวซัลโวบุนเดสลีกาของเยอรมันล่าสุดตอนนี้ครับ อันดับ 1 ครับเป็นเชอูกีลาซี่ครับของสตุตการ์ด 13 ประตูครับ แล้วก็อันดับ 2 เป็นแฮร์รี่เคนของไบเยิร์นมิวนิก 8 ประตู อันดับที่ 3 ร่วมมี 2 คนครับก็คือโยนันโอเดอร์วินนะครับของวูฟบวก 7 ประตู วิกเตอร์โบนิเฟสของเลเวอร์คูเซน 7 ประตู และอันดับที่ 4 นะครับก็คือเลรอยซาเน่ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับยิงไปแล้ว 6 ลูก ในส่วนของคนจ่ายบอลมากสุดในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับหรือเรียกอย่างว่าแอสซิสต์นะครับ อันดับ 1 ครับคริสเฟอริสของสตุตการ์ด 5 ประตูครับ แล้วก็มีอันดับที่ 2 ร่วมอีก 3 คนครับ ก็จะมีซาฟี่ซีโมนนะครับของไลซิก 4 ลูก ยูริอานบรันนะครับของดอร์ทมุนด์ครับ 4 ลูก แฮร์รี่เคนบาเยิร์นมิวนิก 4 ลูก อันดับที่ 3 มีอยู่ 2 คนครับ ก็จะมีกีซ่าโฟร์เมลของฮอฟเฟนไฮม์ 3 ลูก แล้วก็เจเรมี่ฟิบงนะครับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 3 ลูก ในส่วนของดาวซัลโวกันโชเซียอิตาลีล่าสุดตอนนี้นะครับ อันดับ 1 ครับเลาติโรมาติเนสของอินเตอร์มิลานครับ 10 ประตู อันดับที่ 2 วิกเตอร์โอซิมเฮนครับของนาโปลี 6 ลูก อันดับที่ 3 มีอยู่ 3 คนครับ ก็จะมีทางด้านโดมินิโก บาลาดีของซัสโซโล 5 ประตู นิโคลัส กอนซาเลสของฟิออเรนติน่า 5 ประตู แล้วก็โรเมโล ลูกากูครับจากโรม่า 5 ลูก ในส่วนของแอสซิสต์นะครับหรือคนจ่ายบอลมากสุดในกันโชเซียอิตาลีตอนนี้ครับ อันดับ 1 มาคุตตูรามของอินเตอร์มิลาน 5 ลูก ฟิลิเป้ อันเดอร์สัน ลาเซโอ อันดับที่ 2 ครับ 4 ลูก และอันดับที่ 3 ครับ มีทั้งหมด 4 คนนะครับ ก็จะมีทางด้านของเจเรมี่ โตยานนะครับของซัสโซโล 3 ลูก เฟรดิโก ดิมาโกนะครับของอินเตอร์มิลาน 3 ลูก มาเตโอ ลูเจลิสนะครับของอตาลันตา 3 ลูก และมาเทนเดรูนของอตาลันตาครับ 3 ลูก โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปนะครับดาวซัลโวล่าสุดนะครับของ 3 ลีกดังก่อนนะครับใน EP แรกนะครับ รวมถึงคนจ่ายบอลมากที่สุดนะครับใน 3 ลีกดังนะครับ ยังไงก็ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปนะครับ คนจ่ายบอลรวมถึงดาวซัลโวล่าสุดในค่ำคืนนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ